Are you ready?
นี่ครับวันนี้อาจิ๋วถอดเป็นชิ้นแล้วครับ ว่าเพื่ออาจารย์
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วครับ
เห็นเจ๊กๆอยู่อ่ะ
ตามกับจางนี่รับรองได้ว่าได้ซื้อเครื่องไหม ตั้งไปหลายหน่วยแล้วครับประกอบ
เออ
ตุ้มไป
ตามกับอย่างนี้ไปแล้วไม่วันลบมาแล้ว ไม่วันลบมาเลยไม่โดดเลย ว่าที่ไม่ลบมันไม่ใช่เลยไม่ปังดีนี่
ลาบลาบลาบ
อ๋อลาบเหรอ
ลาบไป
อ๋อลาบพี่วะ
ได้ลาบ ลาบไป
วิธีถอดเครื่อง
ลาบไป ลาบไป
ตัวนี้จะเป็นตัวห้าสูบ เจ โอ เจ็ด ซี นะฮะ
ลาบไป
อะไรไม่ได้มีท้องตลาด สั่งศูนย์ทีเดียว
อะไรไม่ได้มีตามซองลาดอะไรสั่งเก็บว่าจากของเสร็จแล้ว เอาหมัดใส่ จ่ายได้เหมือนกันจ่ายได้ดี
อ๋อนอตจิ๋วมาใส่เพิ่มได้แรงมันจีจิ๋วเป็นสิ อยากเลงกับเขาบ้างก็ต้องแบบนี้แหละครับ
อยากเรียนกับกองการต้องแบบนี้แหละครับไม่ใกล้ครบเราแรงกับกองก่อน
เออ เล่นกับเขาก่อน ได้เบื่ออยู่แต่เรื่องแล้ว โอ้ย ได้เบื่ออยู่แต่ร่วนแล้ววังนี้ไม่เคยกบแล้ว เกี่ยวว่าเกี่ยวอยู่แต่ร่วน ผมเจอเลยปีนะ ต้องถอดตามขั้นตอนนะครับ นี่ครับ
โรเนียนี่ใต้ไม้ไว้แล้วว่าเพื่อจังใจลงตัวไหน
ฮะ
จึงได้ปืนเลยฮะตัวนี้จังไม่ใช่
เอ๊ะ ก็ใต้ลง YouTube ด้วยเนี่ยกับอาจารย์ผมเนี่ย ในรับไปทำอาจารย์เนี่ยทำจอมเครื่องเหล็กมั่งอายุที่เป็ดนู่นนี่ตอนนี้เป็ดริบเลยครับ
โอ้ อย่างก็โนรินเลยเนาะ
อืม อย่างจับนะนี่ อย่างเลยนั่งปูอยู่เลยรุ่นนี้แล้วนี่
อ๋อรุ่นนี้แหละที่กูเล่นนังโบ
<laughs>
รุ่นนี้เพ่แหละ หัวเจ้าตรงอะไรแล้ว ยี่สิบเรื่อง
อ่า
โอ้ยตุ่มปุ่ง
ว้า
รีบ
นี่ครับถอดถอดถอด
นี่รางวัลแล้ว มันเอามาจุกแบบนี้เป๋แล้วมันตอดหมากนี่ นี่กิจการ ตอดกาใช้ตัวที่บาทโป้นี่
ก็คุมเลยนะ
เออ ปวดไอ้เตี้ยแหละเจ้าวันนี้กระทัดกวาดรูปเลย
ไม่ลงไปจันหลังที่
โนดเออ
ไม่ลงไปตังจันหลังที่นะ
นี่เลยกันนะดอกเปิดกวาดรูปนี้ตาเลยนี่
เออ
หัวนอดแม่เป็นตึ้งกัน
นั่นแหละน็อตกับน็อตดูน็อตครับน็อตน็อตดูน็อต
กิจการตอดตัวจิตบาทโป้ไม่ต้องมา
เปียบครับ โอ้
เตี้ยกันโอบ
ชอบจริงครับแบบนี้ นี่ตัวเจ้าต้องทำเวลาอีกแล้วผมกันนั่น
เลย
เอากล้องมาให้ประกอบเลยนี่ว่าประกอบถึงวันเจ็ดเอ็ดนี่นะ
ไม่เลยต่อเจ้าหยุดหนึ่งวัน
ด้วยแล้ว
วันพุธ
ว้า
อ๋อไม่ได้ผมหยุด
เอาอ่านนะ
เออ
เอาตามมัน ไปแต่งกล้องก็เลยแล้วมันเปลี่ยนเลยล่ะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเด้อ กูจ้องยึดกันนี่ได้จ้าวันพุธ
เออมัน
สั่งศูนย์อย่างเดียวอะไรตัวห้าไอเจ็ดซี ไม่มีท้องตลาดครับ ว่าจะใส่เจไฟมันก็หนักท้ายเกิน
สั่งมือสั่งกันแล้วมือสั่งอะไรยิ้มแม่โต้กันแล้ว ยันตม
ว่าใต้ไม่ใช่ใต้เม็ดนี่ ใต้เม็ดเดี๋ยวมันเด็กมันหลอกวิจัยละ
เล่หัวหลงโกของเรา
นี่ขึ้น
ต้องเปลี่ยนแปลงฟรี
ภายใน ออกไปได้หนึ่งราว
ความเปลี่ยนแปลงฟรี
ไอตีออกไปก็เรียกอะไรอาจารย์ อันนี้ไอตัวนี้
กระเดื่องว่าว
โอ้กระเดื่องว่าว ความรู้เป้ครับทำลง YouTube นี่ข้างใน โอ้กระเดื่องว่าวออกแล้วกันตอนต่อไปทำเพื่ออาจารย์ ขั้นตอน
เล่นี่ต้องประทุก
ขั้นตอนต่อไปอาจารย์บอกว่านอนก่อนสักพักนึกว่า นึกก่อนสักพักละ ดูน็อตก่อนนะว่ายาวหรือเปล่า ถ้าน็อตยาว แสดงว่าต้องถอดถ้าน็อตสั้นไม่ต้องถอด มันเป็นนั้นไหมอาจารย์ เออ มันกัน ฮะ ไม่ต้อง
รอดเลย
ถอด เทปพิเศษวันนี้ บันทึกคมชัด เอส ดี ฮะ
โอ้ย
อันนี้ ตอนนี้อันนี้เครื่องนอก
เรื่องกระโดดเนี่ย
มัน ไม่ใช่เครื่องประเทศเพื่อนบ้านนั่นเครื่องจังหวัดเพื่อนบ้าน มันมันกามจูบแบบกามแบบเม็ดเดียว จูบ
ไม่ ถูกมาแล้วเนี่ยปั๊มมาแล้ว
ปั๊มอกอุดรูเลย อ๋อ ไม่ได้เอาเอาบอกไม่ได้ว่าบอกบอกไหนว่าเอาหยุดดอกด้วยบ้าง
ว่านาบ่าวเอ้ยข้าวตู้กินตายโอ้งเลยนี่
<laughs>
กัดแม่มาตีใกล้ข้าวมั้งตาอย่าเบลอแต่เจอเรือดำน้ำนี่
เออ เออ อันนี้
ป้าข้าวไปเลยกับจีนมั้งแล้วเรือดำน้ำก็ได้
เออ
อย่าป้าไปใกล้รู้ว่าบ้านหลานเลยวะกัดให้กินตายโอ้งเลย เวทเนี่ยข้าวใกล้รู้ว่าบาท ข้าวหน้าตายอยู่
เออ ตั้น
ก่อน ตัวไปโอ้ไปต่อเดียวเนี่ย
นี่ไหนว่านั่นนี่
ไปดันกะ
โอ้ยังเหมือนแต้วเลย
กูกูโดนโดนอยู่ได้เลยนะ
ไม่
โอ้ดังเกล็กเลยนั่นเลย นี่ถอดเครื่อง jo เจ็ด ซี ตัวแรงของเจ้าจิ๋ว
นี่แหละมันเหมือนเก็บที่เล็กมาตำเลยเลยมันเต็มเหลือเบียวถึงมาได้เอามาจากมันแต่มันต่ำหน่อย
เอามาเต็มมาเนี่ยนะ
เออ
ของญี่ปุ่นเหรอ
พอได้เลยเรา เหมือนกัน ตกยกเราอยู่ขึ้นแรงอยู่อย่างนี้ โอ้ไม่ต้องยก นี่ตารัวได้หรอ โอ้ยเดี๋ยวมันได้แบบเรื่องเล็กเรื่องไม้ โอ้เดี๋ยวมันแบบเรื่องไม้
ไม่มันมันมันเริ่มเล็กเล็กเดือนไปหน้าเล็ก เดือนไปหน้า โอ้กูกาเบือกบ้านเลยวะเหลืองเลยที่บ้านอ่ะ
แค่นั้นจริงๆเดี๋ยวมันไหวเรื่องไม้ โอ้ไม้ได้ไหม จริงไง
นี่ไอ้ตัง
อะไรอยู่
อ่าเนี่ย
โอ้มันกันเหนื่อยเลยเดี๋ยวหน้ากัน
มาดูไป เอาไปเลยเรื่องนี้นะ
เปิดบริสุทธิ์นี่เออ เปิดบริสุทธิ์กับ
กิ๊กตัวเลยล่ะ
เอ้ของแกนี่มันนับมาแต่นู้น รูปมันนับมาที่นี่แต่นี่มัน เอามันเปื้อนจริงกูเลย
หืม
แกความรักกับนี่มันนับมาแต่ลั่งแล้วอะ ฮะ
เอาไป
ตัวอย่างนี้ในโรงไหม
ลืมมานึงนับแต่ลังนะ
ตัว
ฮะ
อย่างบุญนี้ต้องได้เพ่จริงเลย
จำได้รำแม่ได้ลงไปโต๊ะเราแล้ว
ผมเดี๋ยวกลัว บุกเครื่องไม่เอาใกล้เลย
เออวันนั้นที่เกิด โบกันเนี่ย เราก็สั่งนี่
ทำเล็กเนี่ย มันมันเริ่มเล็กมาเลย
เอาประกับบอก ยังยบอยู่เลยกันเราเนาะ
ลาบ
ออกมาเรา เราหนึ่งเรา เด้งเป็นภาษาไทยตีคลิปนี้
เรียน ได้ ในลูกได้เหลือในลูกกันกัน
มันเดี๋ยวมันตั้มไม่ยุ่งยากจริงๆเอานะจุดนี้ยกออกไปต่างจุดเลยไงวะนะ ไม่ต้องเดี๋ยวปวดหัว
ว่ามันกลัวนี่
หรือว่ามันกลัวมันมันกลัวโต๊ะตุกกลางตรงตังมากไม่ตุกกลาง
กลัวเมื่อช่องกันตรงตังมากไว้ถูกพี่นะ
อ๋อ นี่ครับ
เหยียดเมม ก็ตดยางหัวจี้ดอกกันแล้ว อ้าวหายกล้องเลย
อะไรอ่ะ
เออยางหัวจี้นี่ก็รอก่อน
ลองดูโอ้ ไม่นุกแล้วเครื่องนี้ แล้วเครื่องนู้นเหมือนกันไหมล่ะ
เห็นไหม
ไอจีโอ
เมื่อไหร่
ปันนี้กันเลยนะ
ที่รีบดิ
โอ้ลืมไปว่าผมไอ้จังรถเต้ยนี่ตามนะ
เออ
นึกว่าเต้ยแจ่มย่างนี่ปันนี้
ไม่
รถเต้ยตัวไหนวันนี้ลุย
ว่าได้ใจจบ
ถ้าเหลืองถ้าเหลืองความรู้ตรงอาจารย์คนนี้เลยครับเหลืองเหลือง
ว่าได้ใจชอบ
เดี๋ยวให้อาจารย์ต้นวิธีเล่ว่าปันปือ โดนบ่นอีกแล้วครับอาจารย์ใช้ทำความสะอาดเมื่อวาน เนี่ยได้แค่นี้ ก็เอาลมเป่าแล้วครับแต่มันไม่สะอาด ก็เลยโดนบ่นไปนิดนึง เนี่ย นี่ยังไงดาว นี่ลูกยางนี่ต้องเปลี่ยนกันไหม ไม่ตองนี่ไม่ตองไม่ปลูที่ ช่างรุ่นอย่างเดียวเครื่องตัวนี้
เจเจโอ
จิ๋วแต่ตัวนี้มันเจ็ดซี่เลย
อ๋อ
มันไม่ใช่เป็ดเลยห้ารูป
อืมโอ้ ไอ้ลูกกลางล่างเลยว่ะด้วยนี่ว่าผม
มัน เนี่ยตอนประกอบกันจังหวะได้จักเร่ปอเอาออกได้จักหน่อย ประกอบหมายยึด
ทำไม่อยากเลย
<laughs> เอ็นเอ็นว่าจิตบือนะก็อุดแต่รุ่งนะ
บิดจากวันเม็ดอันนี้โอ้โหโอ้ ไอ้เก่ง
อันนี้ตอนอันนี้อันผมบิดไว้แล้วแต่มัน
ไอ้เก่งไว้เลย
หรือว่าหรือว่ามันเป็นปล่อยนี่บินแต่ว่าน้ำได้ดันเป็นปล่อยเต็กยศไหมวะ
น่าอยู่
เออ
โอ้ยัดแม่ปั๊มน้ำทุกคนปั๊มน้ำมาโค้
อ๋อ ตอนนี้กันแล้วครับ
แน่เลย
อะ นี่งัดขึ้นแล้ว
อันนั้นเราจุ่มเลยนะนู่นว่าดูไอ้ไอ้ผู้ชำนาญการ ไอ้ผู้ชำนาญการเจ๊กเลย
บิน ไปเลยเดี๋ยว บิน ไปเลย กำลังแยกชิ้นแล้วครับ
อ๋อรู้เลย
เออ ลุดไปลุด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  กองอยู่ได้
ไอ้ก็กับโจ้
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง เอา
หลับตาโน่เรียกนักไปเปล่าเกี่ยวที่เกี่ยว นี่ไปนู้น
เดี๋ยวไหน
นี่
อ๋อ
ได้ไหม
ได้แล้วโยนดาวแล้ว
จับว่าสู้กันนะ
อ๋อเอา
เดี๋ยวได้ตานี้ไม่ขึ้นอยู่
น้อย ไม่น้ำหนักนี่
โอ้เยอะกับป้าโอ้คนเดียวนู้นนู้นขึ้นก่อนนู้นเร็วนู้น
ฮะ
กูก็ชอบมือนะ
เดี๋ยวนะใส่วิวก่อน ตัวกู้ได้แล้วครับ ฮะ
อามตุกลูกรวยเนาะเตรียม
กำไม่เลย
งานอะไรเนี่ยปัดเอาไว้มั้งตา รอย